การละอุทธัจจะคืออะไร อุทธัจจะ อุทธัจจะ ในทางพระพุทธศาสนาหมายถึงความฟุ้งซ่านหรือความไม่สงบแห่งจิตความวุ่นวายใจความพล่านแห่งจิตมักจะมาคู่กับกุกุจอจะ กุกุจจะ ซึ่งหมายถึงความรำคาญใจความเดือดร้อนใจความวิตกกังวลเมื่อรวมกันเรียกว่าอุทธัจจกุกุจจะ ซึ่งเป็นหนึ่งในนิวรณ์ห้าคือเครื่องกั้นจิตไม่ให้เข้าถึงความดีงาม หรือเป็นอุปสรรคต่อการทำสมาธิและวิปัสสนา อุทธัจจะคืออะไร ดอกจันความฟุ้งซ่าน จิตไม่นิ่งเคลื่อนไหวไปมาไม่สามารถตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งได้ดอกจันความไม่สงบแห่งจิต จิตที่กระสับกระส่ายวุ่นวายไม่มีความสงบสุขดอกจันความพล่านแห่งจิต จิตที่กระโดดไปมาคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่หยุดหย่อน อุทธัจจะมักเกิดจากใจที่ไม่สงบหรือจากการที่เราไม่ได้พิจารณาอารมณ์ต่างๆอย่างแยบคาย อโยนิโสมนสิการ การละอุทธัจจะทำได้อย่างไร การละอุทธัจจะและกุกุจอจะสามารถทำได้หลายระดับและหลายวิธีในพระพุทธศาสนา ดังนี้ดอกจันการเจริญสมถะ ความสงบแห่งจิต ดอกจันการกำหนดลมหายใจ อานาปานสติ เป็นวิธีที่นิยมมากในการฝึกสมาธิ โดยการกำหนดจิตจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าและออก เมื่อจิตฟุ้งซ่านก็ให้ดึงกลับมาอยู่ที่ลมหายใจอย่างสม่ำเสมอดอกจันการเจริญกสิณ เป็นการเพ่งอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เช่นสีแสงหรือธาตุเพื่อให้จิตสงบและรวมเป็นหนึ่งดอกจันการเจริญมรณสติ การพิจารณาความตายเป็นอารมณ์เพื่อให้เห็นถึงความไม่เที่ยงของชีวิต และลดความฟุ้งซ่านจากกามวิตก ความคิดเกี่ยวกับกาม และพยาบาทวิตก ความคิดเกี่ยวกับความโกรธ ดอกจันการเจริญวิปัสสนา ปัญญาเห็นแจ้ง ดอกจันการเจริญสติปัฏฐานสี่ การใช้สติกำหนดพิจารณากายเวทนาจิตและทำอย่างไม่ขาดสายเมื่ออุทธัจจะเกิดขึ้นก็ให้รับรู้ตามความเป็นจริงว่า นี่คือความฟุ้งซ่าน และเห็นถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนของอุทธัจจะนั้นดอกจันการพิจารณาทำตามหลักไตรลักษณ์ การเห็นว่าสิ่งต่างๆทั้งปวงรวมถึงความฟุ้งซ่านเองนั้นล้วนไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนของเราย่อมช่วยให้จิตคลายการยึดมั่นถือมั่นและสงบลงได้ดอกจันการใช้ปัญญาและกัลยาณมิตร ดอกจันการฟังพระธรรมและศึกษาพระธรรม การมีความเข้าใจในหลักธรรมที่ถูกต้อง จะช่วยให้เรามองเห็นต้นเหตุและวิธีแก้ไขความฟุ้งซ่านได้อย่างชัดเจนดอกจันการกล่าวถ้อยคำที่เป็นสัปปายะ การสนทนาธรรมหรือพูดคุยในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญกุศลและลดอกุศล ย่อมช่วยให้จิตไม่ฟุ้งซ่านไปในเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ การละอุทธัจจะคือการฝึกฝนจิตให้ตั้งมั่นมีสติและเกิดปัญญาเห็นตามความเป็นจริง ซึ่งเป็นหนทางสู่ความสงบสุขในใจและเป็นพื้นฐานสำคัญในการปฏิบัติธรรมให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป มีอะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการละอุทธัจจะหรือการปฏิบัติธรรมไหมครับ อุทธัจจะเป็นกิเลสที่พบได้ทั้งในนิวรณ์ห้าและสังโยชน์สิบแต่มีลักษณะและบทบาทที่แตกต่างกันในแต่ละบริบท ดังนี้อุทธัจจะในนิวรณ์ห้าเครื่องกั้นจิต ในนิวรณ์ห้าอุทธัจจะมักมาคู่กับกุกกุจอจะ ความรำคาญใจ เรียกว่าอุทธัจจกุกกุจจะโดยมีความหมายดังนี้ ดอกจันอุทธัจจะ ความฟุ้งซ่านความไม่สงบแห่งจิตความวุ่นวายใจความพล่านแห่งจิตจิตไม่นิ่งไม่สามารถตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งได้ เหมือนน้ำที่ถูกคลื่นลมปั่นป่วนทำให้การทำสมาธิหรือการเจริญปัญญาไม่ก้าวหน้าดอกจันกุกกุจอจะ ความรำคาญใจความเดือดร้อนใจความวิตกกังวลจากการกระทำผิดหรือไม่ผิดก็ตาม หรือความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นเมื่อทำกันมาดีแล้วไม่ได้ผลตามที่คาดหวัง ลักษณะสำคัญ อุทธัจจะในนิวรณ์ห้าเป็นเครื่องกั้นชั่วคราวที่เกิดขึ้นในขณะที่เราปฏิบัติธรรม หรือพยายามทำจิตให้สงบเป็นเหมือนกำแพงที่ขวางทางไม่ให้จิตเข้าถึงความสงบและปัญญา โดยทั่วไปสามารถระงับได้ด้วยการเจริญสมถะ เช่นอานาปานสติ และการทำความเข้าใจในธรรมอุทธัจจะในสังโยชน์สิบ เครื่องผูกมัด ในสังโยชน์สิบอุทธัจจะเป็นหนึ่งในอุทธัมภาคิยอสังโยชน์ห้า สังโยชน์เบื้องสูงที่ผูกสัตว์ไว้ในภพอันละเอียดขึ้นไป โดยมีความหมายดังนี้ ดอกจันอุทธัจจะ ความฟุ้งซ่านระดับละเอียดที่ยังคงมีอยู่ในจิตของผู้ที่บรรลุธรรมในระดับอนาคามี พระอนาคามีละกามราคะและปฏิฆะได้แล้ว แต่ยังไม่ถึงอรหันต์เป็นความฟุ้งซ่านที่เกิดจากกิเลสที่ละเอียดอ่อน เช่นความคิดพล่านที่เกิดจากมานะหรืออวิชชาที่ยังหลงเหลืออยู่ลักษณะสำคัญ อุทธัจจะในสังโยชน์สิบเป็นเครื่องผูกมัดระดับลึกเป็นกิเลสที่ละเอียดที่ตัดได้ด้วย อรหัตตมรรคมรรคที่ทำให้บรรลุพระอรหันต์หมายความว่าผู้ที่จะละอุทธัจจะในระดับสังโยชน์ได้อย่างเด็ดขาด คือผู้ที่บรรลุความเป็นพระอรหันต์เท่านั้น ความเหมือนและความต่างคุณสมบัติอุทธัจจะในนิวรณ์ห้าอุทธัจจะในสังโยชน์สิบระดับของกิเลสกิเลสหยาบหรือปานกลางกิเลสละเอียดผลกระทบเป็นเครื่องกั้นการทำสมาธิ วิปัสสนาในปัจจุบัน เป็นเครื่องผูกมัดให้เวียนว่ายในภพเบื้องสูง การละระงับได้ชั่วคราวด้วยสมถะและวิปัสสนา ยังกลับมาได้ และได้เด็ดขาดด้วยอรหัตมรรคสภาพจิตที่เกี่ยวข้องเกิดกับผู้ที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมระดับสูง ยังคงมีอยู่ในจิตของพระอนาคามี สรุปคือ ดอกจันอุทธัจจะในนิวรณ์ห้าคือความฟุ้งซ่านทั่วไปที่เราประสบในชีวิตประจำวันหรือขณะปฏิบัติภาวนา เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาจิตในเบื้องต้น หากละได้ก็ทำให้จิตสงบได้แต่ก็ยังไม่หมดไปอย่างถาวร ดอกจันอุทธัจจะในสังโยชน์สิบคือความฟุ้งซ่านที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งยังคงมีอยู่ในผู้ที่ได้บรรลุธรรมในระดับสูงแล้ว พระอนาคามี เป็นกิเลสที่ต้องใช้ปัญญาระดับสูงสุด อรหัตมรรคในการละให้หมดสิ้นไปจากใจอย่างเด็ดขาด ทั้งสองเป็นความฟุ้งซ่านเหมือนกัน แต่มีระดับความหยาบละเอียดและการละที่แตกต่างกันไปตามลำดับขั้นขององค์การปฏิบัติธรรมครับ การละอุทธัจจะในสังโยชน์สิบโดยเฉพาะในกลุ่มอุทธัมภาคิยอสังโยชน์ห้าซึ่งเป็นกิเลสละเอียดระดับสูง ไม่ได้หมายถึงการที่จิตไม่ฟุ้งเลยในความหมายที่เราเข้าใจกันทั่วไปว่า ไม่คิดอะไรเลย หรือเป็นความว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ ครับแต่หมายถึงการที่จิตได้รับการชำระสสางความฟุ้งซ่านในระดับที่ละเอียดที่สุด จนไม่เป็นเหตุให้เกิดการยึดติดในภพหรือการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป อุทธัจจะในสังโยชน์คืออะไร อุทธัจจะในสังโยชน์คือความฟุ้งซ่านในระดับละเอียดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในจิตของพระอนาคามี ผู้ที่ละกามราคะและปฏิฆะได้แล้ว ความฟุ้งซ่านนี้ไม่ใช่ความวุ่นวายใจแบบหยาบๆที่เรารู้สึกกันในชีวิตประจำวัน แต่เป็นความซัดส่ายของจิตที่ละเอียดอ่อน ซึ่งอาจจะเกิดจาก ดอกจันมานะ ความสำคัญมั่นหมาย แม้จะลดลงมากแล้วแต่ก็ยังมีความคิดบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการยกตน เปรียบเทียบหรือผูกพันกับอัตตาที่ละเอียดอ่อนดอกจันอวิชชา ความไม่รู้แจ้ง ความไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่อย่างสมบูรณ์ ยังคงเป็นรากฐานเล็กๆที่ทำให้จิตยังมีความสั่นคลอนอยู่บ้างดอกจันความผูกพันกับภพอันละเอียด แม้จะละภพหยาบได้แล้วแต่ยังมีความผูกพันกับภพที่เป็นรูปพรหมและอรูปพรหมซึ่งเป็นภพที่ละเอียดกว่าการละอุทธัจจะในสังโยชน์หมายถึงอะไร การละอุทธัจจะในสังโยชน์ได้อย่างเด็ดขาด คือการที่พระอรหันต์ได้ทำลายอวิชชาและกิเลสที่ละเอียดทั้งหมดลงได้แล้วทำให้จิตไม่มีความฟุ้งซ่านในทุกระดับที่จะนำไปสู่การเกิดในภพอีกต่อไปดอกจันไม่ใช่จิตไม่คิดอะไรเลย พระอรหันต์ยังคงมีการทำงานของจิต การรับรู้การคิดการกระทำแต่การคิดเหล่านั้นปราศจากกิเลสไม่มีความยึดมั่นถือมั่นไม่มีความฟุ้งซ่านที่เกิดจากมานะหรืออวิชชาดอกจันเป็นความบริสุทธิ์ของจิต จิตของพระอรหันต์มีความบริสุทธิ์ผ่องใสโดยสมบูรณ์ ไม่มีความหม่นหมองหรือความพล่านที่ละเอียดแม้แต่น้อย สรุป การละอุทธัจจะในสังโยชน์คือการทำลายกิเลสตัวนี้อย่างเด็ดขาดในระดับที่ละเอียดที่สุดทำให้จิตไม่มีความฟุ้งซ่านที่นำไปสู่การเกิดอีกต่อไป แต่ไม่ใช่การที่จิตไม่ทำงานหรือไม่รับรู้อะไรเลยครับ มีอะไรเพิ่มเติมที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับ เรื่องราวของอุทธัจจะกิเลสที่ตามติดณเช้าวันหนึ่งในป่าสงบใกล้กับลำธารที่ไหลเอื่อยพระภิกษุรูปหนึ่งนำพระภาวนากำลังนั่งภาวนาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ในตอนแรกจิตของท่านฟุ้งซ่านเหลือเกินความคิดเรื่องเมื่อวานที่โยมคนหนึ่งนำภัตตาหารมาถวายแล้วท่านเผลอฉันมากเกินไปก็ผุดขึ้นมา หรือเรื่องที่ต้นไม้ใหญ่ใกล้วัดกำลังจะโค่นก็วนเวียนอยู่ในหัว นี่แหละอุทธัจจะในนิวรณ์ห้าพระภาวนาคิดเป็นความฟุ้งซ่านที่ทำให้จิตไม่สงบ ไม่สามารถตั้งมั่นอยู่กับการพิจารณาลมหายใจได้เลย ท่านจึงดึงสติกลับมาจดจ่อที่ลมหายใจเข้าออกอย่างแผ่วเบา และเมื่อความฟุ้งซ่านเหล่านั้นสงบลงชั่วคราว จิตก็เริ่มรวมเป็นหนึ่งมีความสงบเกิดขึ้นบ้างวันเวลาผ่านไปพระภาวนาเพียรปฏิบัติธรรมอย่างไม่ย่อท้อ ท่านเจริญสติปัฏฐานสี่พิจารณากายเวทนาจิตธรรมจนปัญญาเริ่มผลิบานท่านได้เข้าถึงขั้นแห่งพระอนาคามีซึ่งเป็นผู้ที่ละกามราคะ ความติดในกาม และปฏิฆะความขัดเคืองใจ ได้แล้วแต่ถึงกระนั้นแม้จิตจะสงบขึ้นมากไม่มีความกระวนกระวายแบบเมื่อก่อน แต่ก็ยังมีความฟุ้งซ่านบางอย่างที่ละเอียดอ่อนซ่อนอยู่ลึกๆบางครั้งท่านก็มีความคิดผุดขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจคิด เช่น เราได้บรรลุธรรมระดับนี้แล้ววนะ หรือผู้คนคงจะศรัทธาเรามาก แม้จะไม่ใช่ความคิดที่หยาบกระด้าง แต่ก็เป็นความซัดส่ายของจิตที่ละเอียดซึ่งเกิดจากมานะ ความสำคัญมั่นหมายในตนที่ยังหลงเหลืออยู่หรือแม้แต่อวิชชา ความไม่รู้แจ้งอริยสัจที่ยังไม่หมดไปอย่างสิ้นเชิง นี่คืออุทธัจจะในสังโยชน์สิบ พระภาวนาพิจารณา มันเป็นเครื่องผูกมัดที่ละเอียดอ่อนยิ่งกว่าอุทธัจจะในนิวรณ์ห้ามาก มันไม่ได้ขัดขวางการทำสมาธิโดยตรงแบบเมื่อก่อน แต่เป็นเหมือนเงาบางๆที่ยังคงวนเวียนอยู่ในจิตทำให้ยังไม่หลุดพ้นจากภพได้อย่างแท้จริง พระภาวนาตระหนักว่าหนทางยังไม่สิ้นสุดท่านยังต้องเพียรปฏิบัติเพื่อทำลายกิเลสที่ละเอียดที่สุดนี้ให้สิ้นไป ท่านดำดิ่งลงสู่การพิจารณาสุญญตาคือความว่างเปล่าจากการยึดมั่นถือมั่น ท่านเห็นว่าไม่มีอะไรเลยที่เป็น ตัวเรา หรือของของเรา อย่างแท้จริงทั้งกายเวทนาจิตและธรรมล้วนเป็นเพียงการรวมตัวขององค์ประกอบต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนเมื่อปัญญาของท่านหยั่งรู้ในสุญญตาอย่างลึกซึ้ง ความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาที่ละเอียดอ่อนก็มลายหายไป มานะที่เคยเป็นต้นตอของอุทธัจจะที่ละเอียดก็ดับลง อวิชชาถูกทำลายสิ้นไปในที่สุดจิตของพระภาวนาได้บรรลุความเป็น พระอรหันต์ในตอนนี้จิตของท่านไม่ฟุ้งซ่านอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะท่านไม่คิดไม่รับรู้อะไรแต่เพราะความฟุ้งซ่านที่เกิดจากกิเลสและอวิชชาได้ดับไปอย่างสิ้นเชิง ความคิดที่เกิดขึ้นเป็นไปตามความเป็นจริง ไม่มีความปรุงแต่งด้วยตัณหามานะทิฏฐิหรือความผูกพันใดๆอีกเลยจิตของท่านบริสุทธิ์ผ่องใสเป็นอิสระจากทุกสิ่งนี่คือการละอุทธัจจะในสังโยชน์ได้อย่างเด็ดขาด จิตได้หลุดพ้นจากเครื่องผูกมัดทั้งปวง สู่ความสงบอันเป็นนิรันดร์เพราะได้เห็นแจ้งในสุญญตาและปล่อยวางทุกสิ่งได้อย่างสมบูรณ์แล้ว